จินตนาการว่าที่ซี่โครงของเราเป็นร่มหนึ่งคัน ข้างใต้ร่มมีลูกโป่งอยู่หนึ่งลูก เวลาที่เราหายใจเข้า เราจะเติมลมเข้าไปในลูกโป่ง ลูกโป่งขยายตัวออกดันให้ร่มกางออก หายใจออก ปล่อยลมออกจากลูกโป่ง ลูกโป่งแฟบลง ปล่อยให้ร่มหุบลงตามลูกโป่ง หายใจเข้า เติมลมเข้าไปในลูกโป่ง ลูกโป่งขยายตัวออก ดันให้ร่มกางออก หายใจออก ปล่อยลมออกจากลูกโป่ง ลูกโป่งแฟบลง ร่มค่อยๆหุบลงตามลูกโป่งที่แฟบลง หายใจเข้าออกตามจังหวะลมหายใจของตัวเอง พยายามหายใจเข้าไปให้ได้เยอะที่สุด ปล่อยออกให้ได้ยาวที่สุด ในหนึ่งลมหายใจนั้น เราจะหายใจได้ยาวขึ้น ปล่อยให้ตัวเอง อยู่กับภาพจินตนาการของร่มที่เป็นซี่โครงของเรา และลูกโป่งที่อยู่ข้างในร่ม เติมลมหายใจเข้าไปในลูกโป่ง ลูกโป่งจะขยายตัวออกดันให้ร่มกางออก พอเราปล่อยลมออกจากลูกโป่ง โป่งแฟบลง ร่มหุบลงตามลูกโป่ง ปล่อยให้ตัวเองพ่ายแพ้ต่อภาพจินตนาการที่เกิดขึ้น ไปกับภาพจินตนาการและลมหายใจของตัวเอง ไม่ต้องพยายามเบ่งลมหายใจ แค่หายใจไปกับภาพจินตนาการของร่มแล้วก็ลูกโป่งแล้วเราจะค่อยๆปล่อยให้ภาพของร่มที่อยู่ที่ซี่โครงออกไป เหลือแต่ลูกโป่งที่อยู่ในลำตัวของเรา จินตนาการว่ามีลิฟต์โดยสารหนึ่งตัว อยู่ข้างใต้ลูกโป่งอันนั้น แล้วจินตนาการว่าเวลาที่เราหายใจเข้า เราเติมลมเข้าไปในลูกโป่ง ลูกโป่งขยายตัวออก ดันให้ลิฟต์กดตัวลงไปที่ท้องน้อย หายใจออก ปล่อยลมออกจากลูกโป่ง ลูกโป่งแฟบลง ลิฟต์ลอยตัวกลับขึ้นมาตามลูกโป่ง หายใจเข้า เติมลมเข้าไปในลูกโป่ง ลูกโป่งขยายตัวออก ดันให้ลิฟต์กดตัวลงไปที่ท้องน้อย หายใจออก ปล่อยลมออกจากลูกโป่ง ลูกโป่งแฟบลง ลิฟต์ลอยตัวกลับขึ้นมาตามลูกโป่ง หายใจเข้า เติมลมเข้าไปในลูกโป่ง ลูกโป่งขยายตัวออก กดให้ลิฟต์เคลื่อนที่ลงไปที่ท้องน้อย หายใจออก ปล่อยลมออกจากลูกโป่ง ลิฟต์ลอยตัวกลับขึ้นมาตามลูกโป่งที่แฟบลง หายใจเข้า เติมลมเข้าไปในลูกโป่ง ลูกโป่งขยายตัวออก ดันให้ลิฟต์เคลื่อนที่ลงไปที่ท้องน้อยของเรา หายใจออก ปล่อยลมออกจากลูกโป่ง ลูกโป่งแฟบลง ลิฟต์ลอยตัวกลับขึ้นมาตามลูกโป่งที่แฟบลง หายใจอยู่กับภาพของลูกโป่งและลิฟต์โดยสารที่อยู่ใต้ลูกโป่ง ตามจังหวะลมหายใจของตัวเอง ปล่อยให้ตัวเองอยู่กับภาพจินตนาการอันนี้ไม่ต้องพยายามฝืนร่างกาย ให้ร่างกายพ่ายแพ้ต่อภาพจินตนาการค่อยๆดึงเอาภาพของร่มที่อยู่ที่ซี่โครงของเรากลับมา ซี่โครงจินตนาการว่าซี่โครงของเราเป็นร่มหนึ่งคัน ที่มีลูกโป่งหนึ่งลูกอยู่ข้างอยู่ข้างใน และใต้ลูกโป่งมีร่มมีลิฟต์อยู่หนึ่งตัว หายใจเข้าเติมลมเข้าไปในลูกโป่ง ลูกโป่งขยายตัวออกดันให้ร่มกางออก พร้อมๆกับกดให้ลิฟต์ขึ้นตัวลงไปที่ท้องน้อยของเรา หายใจออกปล่อยลมออกจากลูกโป่ง ลูกโป่งแฟบลง ร่มค่อยๆหุบตัวลงพร้อมกับที่ลิฟต์โดยสารลอยตัวกลับขึ้นมาตามลูกโป่งที่แฟบลง หายใจเข้าเติมลมเข้าไปในลูกโป่ง ลูกโป่งขยายตัวออก ดันให้ร่มกางออกพร้อมกับที่ลิฟต์โดยสารถูกกดลงไปที่ท้องน้อย หายใจออกปล่อยลมออกจากลูกโป่ง ลูกโป่งแฟบลง ลิฟต์เคลื่อนตัวลอยกลับขึ้นมาตามลูกโป่งที่แฟบลงพร้อมๆกับที่ร่มหุบลง หายใจเข้าเติมลมเข้าไปในลูกโป่ง ลูกโป่งขยายตัวออก ดันให้ร่มกางออกพร้อมกับดันให้ลิฟต์ลงไปที่ท้องน้อยของเรา หายใจออกปล่อยลมออกจากลูกโป่ง ลูกโป่งแฟบลง ร่มหุบลงพร้อมกับลิฟต์ที่ลอยตัวตามลูกโป่งที่แฟบลง หายใจเข้าเติมลมเข้าไปในลูกโป่ง ลูกโป่งขยายตัวออกดันให้ร่มกางออกพร้อมกับดันให้ลิฟต์ลงมาที่ท้องน้อย หายใจออกปล่อยลมออกจากลูกโป่ง ลูกโป่งแฟบลง ร่มหุบตามลูกโป่งที่แฟบลงพร้อมกับลิฟต์ที่ลอยตัวกลับขึ้นมาตามลูกโป่งที่แฟบลง หายใจเข้าเติมลมเข้าไปในลูกโป่ง ลูกโป่งขยายตัวออก ร่มกาง ลิฟต์ถูกดันลงไปที่ท้องน้อย หายใจออกลูกโป่งแฟบลง ร่มหุบ ลิฟต์ลอยตัวตามลูกโป่งที่แฟบลง อยู่กับภาพจินตนาการของร่ม ลิฟต์ และลูกโป่งตามจังหวะลมหายใจของตัวเอง ภาพของลูกโป่งที่ถูกเติมลมหายใจของเราเข้าไปจนขยายตัวออก ดันให้ร่มกางพร้อมกับดันให้ลิฟต์ลงไปที่ท้องน้อย หายใจออกแล้วปล่อยลมออกจากลูกโป่ง ลูกโป่งแฟบลง ร่มค่อยๆหุบลงตามลูกโป่งพร้อมๆกับที่ลิฟต์ลอยตัวตามลูกโป่งที่แฟบลงขึ้นมาหายใจอยู่กับลมหายใจของภาพของร่ม ลิฟต์ และลูกโป่ง